ฟูสเปนของผมดูนะว่าผมเจอฟูญิปุ่นครับขออนุญาตอ่านะกันสเปนผมดีกรีแชมป์โลกอะที่ผมเล่นรอบนี้นะเฮ้ยเฮ้ยใจงเ,งเย็นเฮ้ยมูตโตอ๋อหวานเจี๊ยบสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ฟูสเปนของผมดูนะว่าผมเจอฟูญิปุ่นครับขออนุญาตอ่านรักัน คือต้องบอกเลยว่าฟูญี่ปุ่นนะครับเป็นฟูที่รู้สึกว่าบักมากๆฟูหนึ่งนะในเอเชียนะครับมาดิขอกระทบไหลกับญี่ปุ่นหน่อยละกันนะครับใครใช้ญี่ปุ่นตึงๆก็ระวังไว้โอเคแต่คือสเปนผมดีกรีแชมป์โลกไงที่ผมเล่นรอบนี้นะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยมูโต้หว,ว,วานเจี๊ยบหนึ่ง โอ้โหแชมป์โลกของผมสเปนคือการมาเล่นแบบแชมป์โลกกับยูโรอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บทองชิวๆครับเปิดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยมากเอาหน่อยเว้ยสวยหน้าคู่ชูชยัยเฮ้ยจะโดนถล่มไม่ได้นะ่ะอาดิปทีไรเล่นอย่างไก่ทุกทีโอ้โหอย่าบอกว่า อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ,บ,รบไม่โดนสองลูกนี่บุญแล้วนะเนี่ยเอาเรื่องฝากกำลังใจนะกดไลค์กดติดตามนะครับจะห้าหมื่นสามรับ,รบเดี๋ยวซีซั่นนี้ต้องรุยแรงต่ออันนี้มาวอร์มเก็บท้องก่อนแล้วกันครับลีลาด้วยนะครับเท้าซ่านั่นไงมาโอเค ใจเย็นครับต่อเรสสวยแพงแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากนายมีใจเย็นครับเฮ้อืใจงูผมใจงูอีกเลี้ยวมาชูมือมาเนี่ครับ อุ้สุดยอดเพื่อสุดยอดเลยอืแล้วซ้ายเบี้ยวเยอะมากครับหรือว่ากลิ่นมันมาวันนี้มาสวยสวยเขาอีกแล้วเอาอยู่นะเอาอยู่นะทุกคนเกมตามแล้วก็เคยโดนมาอยู่แล้วนะครับแต่ผมจ่ายง้จัดอ่ะ รับไม่ได้ละเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายไหมเอ้ยโอ้โหเ,เรียบร้อยอย่างนี้หนึ่งหนึ่งไหมมิตโตมาอเอ้ยเอ้ยเกินเขินไปเพื่อนชูไว้ชูไว้วิ่งวิ่งนั่นแหละโอเคช่องนี้โอ้โหมาหนึ่งหนึ่งก็หายใจไปดี หนึ่งหนึ่งครับผมมามาดิญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นหัวสู้ญี่ปุ่นที่ว่าอันตรายเหรอครับเจอตอเลสแฮงบอลไม่ดีด้วยวันนี้แต่โอเคไปชิงมาสวยวิกโอ้ยต,ตัวดักแลก่อนสวยครับ มาไปถล่มไปหมดแล้วอ,อ่ะเฮ้ยคุณอยาสามสามใจเย็นใจยเย็นโคตรรามอดเอ,อ้ยดูพี่หมดเลยหรือสวยมาใจายเย็นครับเรื่องความนิ่งสเปซโอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอเคใจยเย็นสวยโอเคเปิดมงไม่ไม่ทันปะโอ้โหแ,แ,แ,แน่นแน่นจัดแน่นจัดเอ้ยอุโบเรียบร้อยโทษสองนอยู ขอเพลงนึงมาวิ่งเฮ้ยโอ้โหโอ้จานโอ้คือเมื่อกี้นี่คือมันได้จ่ายเลยนะเว้ยท่าโอ้โหอาจารย์ได้หลายจังอะได้หลายจังอะช็อตเมื่อกี้โอ้โหบางเกมก็ให้เล่นต่อแต่เกมนี้กดเลยนะครับเป่าเลย โอ้ดวงมันจะไม่มีจริงๆว่ะเฮ้ยโอ้โหอไม่ต้องแกโอเคมาต้องแกกงแกเกมเอาชุดนี้ให้ผ่านก่อนดีกว่าถ้าชุดนี้ชุดเต็มยังไม่ชนะอีกนะผมว่ามันก็เกินไปนะฟูสเปนแต่เฮ้ยได้ยูได้อยู่ได้อยูได้ยู ไม่ได้ว่ะเฮ้ยสวยไปไม่ล้มวิ่งมาหวานเจ๊บมาครับสองหนึ่งมาดิน้ำก่อนแล้วยังไงลิเวอร์เอ้ยไม่ใช่ลิเวอร์แต่แล้วไปติดต่อเลสแล้วครับผมลิเวอร์ลูกหลักกี่ถึงเหลือเกินมาได้อยู่ เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มรุมรนเล็กน้อยมาด,ไดีได้อยู่ครับได้อยู่ครับอย่างนี้ได้อยู่ครับบอลน,นำมาแล้วก็ดีได้มดแต่ยังเสมอเรียวงานงอกเมาต้องใจเย็นอยู่แล้วบอลน,นำนครับไม่แม่นหรอกมา้าคุโบออกมาเพื่อน เล่นสวยตัวนี้มีอีกทีเอ,อ้ยได้อยอู่งานเขาเหลอว่วะทำไมไม่ทำอย่างที่คิดบ้างวะเนี่ยไปดิครับมาดิครับตัวไหนมีทำไม่โดนบล็อกนะรู้เรื่อง

โอ้ไม่ได้เก้อวะไปเออหมึงมามาครับผมตอเรนต้องอย่างนี้โู้จะตึงไปไหนเนี่ยเฮ่ยแล้วหมุนแล้วครับออกไหมออกไหมจานโอ้ถ้าออกมีหวัวร้อนนะมีหวัวร้อนถ้าออกออกไหม มีสิทธิ์80เปอร์เซ็นจะขึ้นไหมอเลสมาวะแล้วยังีีกรอเมื่อไรวันนี้เนี่ยให้รู้ครับถ้าขึ้นแพ้นี่จะได้รู้ไว้นะโอเคยูวิน